ชาวบ้านรอไม่ไหว ลงขันซ่อมกันเอง ถนนหรือผิวดวงจันทร์ เป็นหลุมเป็นบ่อลึก พังมาเกือบปีแล้ว ชาวบ้านรอไม่ไหวลงขันซ่อมกันเอง ถนนหรือผิวดวงจันทร์เป็นหลุมเป็นบ่อลึก พังมาเกือบปีแล้ว อีกรายเล่าเปลี่ยนยางรถจักรยานยนต์มา3รอบแล้ว วันที่ 12 เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ตำบลสระตะเคียน อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา ชาวบ้านในพื้นที่และใกล้เคียงที่ใช้ถนนสายตำบลเสิงสาง เชื่อมต่ออีก 3 ตำบล ได้แก่ตำบลสระตะเคียน ตำบลโนนสมบูรณ์ และตำบลบ้านราชพัฒนา ซึ่งถนนเส้นนี้ในแต่ละวันจะมีรถวิ่งผ่านไปมาตลอดทั้งวัน เกิดการชำรุดจากน้ำท่วมเมื่อฤดูฝนตอนปีที่แล้ว แต่ยังไม่ได้รับการซ่อมแซม ผิวถนนเป็นหลุมเป็นบ่อลึก เมื่อมีฝนตกลงมาจะเกิดน้ำขัง ผู้ที่ไม่ชินทางมักจะตกหลุม รถยนต์รถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายไปหลายคัน จนล่าสุดชาวบ้านทนไม่ไหวลงขันกันเอง ร่วมกับกำนันและผู้ใหญ่บ้านในตำบลสระตะเคียน ซ่อมกันเอง เพราะเวลาผ่านมาเกือบปี ถนนที่ชำรุดยังไม่ได้รับการแก้ไขแต่อย่างใด นายเชน แซ่หลี กำนันตำบลสระตะเคียน ได้กล่าวว่าในการทำครั้งนี้เป็นการทำลงขันร่วมกับชาวบ้าน เพื่อการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวตำบลสระตะเคียน และใกล้เคียง ในการใช้ถนนสัญจรไปมาจะได้สะดวก เพราะว่าหากจะรองบทางราชการในการซ่อมบำรุงหรือในการแก้ไขก็น่าจะหลายเดือน ถนนสายนี้พังมาเป็นปีแล้ว ชาวบ้านโคกวัวนอน ตำบลสระตะเคียนกล่าวว่า ตนได้รับความลำบากในการใช้รถใช้ถนนเส้นนี้ ที่จะต้องเดินทางไปตลาดทุกวัน และต้องผ่านตรงนี้ ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ เกิดความลำบาก เพราะบางทีเราต้องวิ่งหลบหลุมและต้องวิ่งหลบรถใหญ่ บางทีรถใหญ่ก็หลบหลุมมาหาเรา ก็กลัวจะเกิดอันตรายในการใช้รถใช้ถนน เวลาช่วงที่ถนนชำรุด จึงอยากให้มีการรีบแก้ไข นายชัยธนาโคกจบก ชาวบ้านหนองหิน ตำบลสระตะเคียน ผู้ที่ได้รับผลกระทบถนนชำรุด บอกว่าตนใช้รถใช้ถนนเส้นนี้อยู่เป็นประจำ เกิดความลำบาก รถมอเตอร์ไซค์ที่ตนขับนั้นเปลี่ยนล้อมา3รอบแล้ว หลุมที่ชำรุดมีความลึก น้ำขังเวลาตกหลุมแต่ละทีชุดที่ทำงานก็เปียก ก็ไม่ได้ไปทำงาน อยากให้รีบแก้ไขให้ดีกว่านี้ จะได้ไม่เกิดความลำบากอีก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด